หลังจากพระอนุรุทธเถระบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้ตรวจดูว่า สหายเก่าในอดีตชาติท่านหนึ่ง คือสุมนเศรษฐีเกิดที่ไหน แล้วเห็นว่าเกิดในมุนทนิคม มีชื่อว่าจุลสุมาณะ เพิ่งอายุได้เจ็ดขวบ เป็นบุตรคนเล็กของอุบาสก มีชื่อว่ามหามุนทะ ก่อนเข้าพรรษาไม่กี่วันท่านจึงเหาะไปที่มุนทนิคม เมื่อมหามุนทะเห็นพระเถระจึงให้การต้อนรับ ถวายภัตตาหารแล้วนิมนต์ให้จำพรรษาที่มุนทนิคม และตนก็ได้อุปถากท่านตลอดไตรมาส ในวันออกพรรษา อุบาสกนำผ้าไตรจีวร น้ำอ้อยน้ำมันและข้าวสารเป็นต้น มาวางไว้ใกล้เท้าของพระเถระแล้วเรียนว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงรับเถิดขอรับ พระเถระกล่าวว่า สิ่งเหล่านี้เรามีแล้วแต่ที่ยังขาดคือ สามเณรผู้ทำหน้าที่อุปถาก อุบาสกกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นมหาสุมนบุตรของกระผมจักเป็นสามเณร พระเถระกล่าวว่า ต้องการให้ลูกคนเล็กของท่านคือจุลสุมนบวช อุบาสกจึงให้ลูกชายคนเล็กคือ จุลสุมนบวชเป็นสามเณร โดยขณะที่พระอนุรุทธปลงผมให้นั้นเขาได้ทำสมาธิไปด้วย เมื่อปลงผมเสร็จจุลสุมาณะก็ได้บรรลุธรรมเป็นสามเณรอรหันต์ โดยประวัติในอดีตชาติของสหายทั้งสองมีดังนี้คือ ชาติหนึ่งในกัปนี้ พระอนุรุทธเกิดเป็นคนยากจน ชื่ออนนาภาระทำงานรับจ้างอยู่ในบ้านของสุมนเศรษฐี วันหนึ่ง พระปัจเจกพุทธนามว่า อุปริฏฐะ ซึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ มาโปรดทำให้อนภาระได้สร้างบุญใหญ่ ด้วยการตักบาตรแล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยทานนี้ ความเป็นผู้ขัดสน อย่าได้มีแล้วแก่ข้าพเจ้า คำว่าไม่มี อย่ามีแล้วในภพน้อยภพใหญ่ ขอข้าพเจ้าพึงพ้นจากการเลี้ยงชีพอันฝืดเคืองอย่างนี้ พระปัจเจกพุทธเจ้าให้พรว่า เอวัง โหตุ แปลว่า ขอความปรารถนาของท่านจงเป็นอย่างนั้นเถิด ต่อมาเมื่อสุมนเศรษฐีทราบก็อยากมีส่วนในบุญด้วย จึงให้ทรัพย์แก่อนนาภาระหนึ่งพันกหาปณะ และขอแบ่งบุญนั้น พร้อมทั้งกล่าวว่า จำเดิมแต่นี้ไปเจ้าไม่ต้องทำการงานรับใช้เราอีก จงปลูกเรือนอยู่ริมถนนและจงถือเอาวัตถุทุกอย่างที่เจ้าต้องการจากเรือนของเราไปเถิด เมื่อพระราชาทรงทราบก็รับสั่งให้เรียกอนภาระไปเข้าเฝ้า แล้วพระราชทานทรัพย์จำนวนมาก และได้พระราชทานตำแหน่งเศรษฐีแก่เขาด้วย อนภาระและสุมนเศรษฐี ได้ทำบุญต่างๆตลอดชีวิต และโลกแล้วไปเกิดในเทวโลก ในพุทธกาลนี้ อนภาระมาเกิดเป็นเจ้าอนุรุทธะในตำหนักของเจ้าศากยะ ส่วนสุมนเศรษฐีเกิดในมูลทนิคมชื่อจุลสุมาณะ ด้วยบุญที่ทั้งสองคน ได้ทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอุปริฏฐะ และบุญที่ทำมาทุกชาติ ส่งผลให้สหายทั้งสองได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ข้อคิด การมีสหายร่วมสร้างบุญด้วยกันเป็นสิ่งที่ดี เพราะในภพชาติต่อๆไปหากคนใดคนหนึ่งได้พบเส้นทางบุญก่อน เขาจะได้นำทางเราไปสู่ทางสว่างนั้นด้วย และยิ่งมีเพื่อนร่วมสร้างบุญหลายคนยิ่งดี จะได้ช่วยกันประคับประคองไปสู่พระนิพพาน หรือเมื่อใครมีปัญหาใดๆก็จะพึ่งพาอาศัยกันได้ และการที่พระอนุรุทธะต้องการให้จุลสุมนะบวชแทนที่จะให้พี่ชายคือมหาสุมนะบวชนั้นเพราะถึงเวลาของจุลสุมนะแล้วเนื่องจากได้สร้างบุญร่วมกันมาส่วนเวลาที่มหาสุมนะจะได้บวชและบรรลุธรรม ยังมาไม่ถึงต้องสร้างบุญต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคแต่ทว่าเป็นบุญกรรมจัดสรรนั่นเอง